มา มาต่อ หน้างานตลิ่งเช่นเคย กำลังแต่งทาง ให้หกล้อวิ่งเข้าเทดิน ต้องขูดหน้าออกครับ ครับสวัสดีครับอยู่กับผมช่อง YouTube คิงดั้มซิ่ง ก็อยู่กับเจ้าแคทสามสองสาม จี เอ็กซ์ ก็แต่งทางกันหน่อย นี่ก็แต่งเสร็จเรียบร้อยแล้ว สิบล้อจะเข้าก่อนนะครับ สิบล้อเข้าเทหิน วันนี้ก็ ความคืบหน้าก็คือ น้ำเริ่มขึ้นอีกแล้ว ขึ้นเยอะเลยครับ ต้องทำให้เสร็จครับเร่งงาน ฝนตกก็ได้วิ่ง ว่าเร่งงานเดี๋ยวกลัวน้ำขึ้นเยอะจัดแล้วทำงานไม่ได้ ผู้รับเหมาสั่งมา ฝนตกก็ต้องวิ่งให้ครับ อ๋อนี่มีเรื่องหนึ่ง คือ เจ้าแคทตัวนี้นะแคทสามสองสาม จี เอ็กซ์ นี่ ที่มันดังงึดงึด เอฟ ซี บอกว่า มันเป็นระบบเบรกว่างั้นอ๋อ ผมก็ เป็นการเรียนรู้อีกชนิดหนึ่ง ว่ามันมันต้องมี safety การเบรกนะ เบรกไม่ให้กระบอกหรือว่าแกน แกนไฮดรอลิก กระแทก บางเรื่องก็ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันเป็นมันเป็นยังไงนะระบบของรถแมคโคร ถ้าเกิด เอฟ ซี คนไหน พอรู้ก็ คอมเมนต์มาได้ไม่มีปัญหาพูดคุยได้ ก็เป็นความรู้อีกชนิดหนึ่ง ของผมเอง แต่รุ่นผมไม่รู้นะว่ารุ่นอื่นเป็นหรือเปล่า แต่ตัวนี้ดัง ดังงึดๆเลยแหละ เอาให้เนียบนะลูกแปะ เดี๋ยวหกล้อวิ่งไม่ได้ ก็เจ้าแคทตัวนี้นะครับ เป็นเครื่อง เครื่องยนต์แคท อ่า C C สี่จุดสี่ ขนาดบุ้งกีก็ หนึ่งจุดสอง ลูกบาศก์เมตร ก็รอบเครื่องอยู่ที่ พัน หกร้อย ห้าสิบ รอบต่อนาที น้ำหนักก็อยู่ประมาณ สี่จุดสองห้า ตัน รองรับน้ำมัน บี ยี่สิบ ได้สบาย ตัวนี้ก็อัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงนะครับ สิบหกจุดศูนย์ ต่อลิตร ต่อชั่วโมง ก็เป็นความรู้อีกอย่างเหมือนกัน เจ้าแคท สาม สองสาม จี เอ็กซ์ คุณลุงแกก็ปัด ปัดทางครับ แต่งทางนั่นแหละ ให้เรียบ ให้ไม่ไม่ให้รื่นนะครับ เพื่อจะได้วิ่งเข้าได้ง่ายๆ ลุงแกก็แต่งทางดีนะ ดีเหมือนกัน เซฟทางให้ตลอด ตรงไหนเป็นหลุมเป็นหลุม ถ้าเกิดหลุมลึกหน่อย ลุงแกก็บอกให้เทเลย เพื่อจะได้วิ่งง่ายๆกัน เจ้าแค่ตัวนี้น่าจะเป็นตัวใหม่ล่าสุดหรือเปล่า จี เอ็กซ์ นี่ โอเคครับไง เจอกันคลิปหน้าก็แล้วกัน คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อน คลิปนี้ก็สวัสดีครับ